I'm going to show them a world where anything is possible. I came here to tell you how it's going to begin.
ไม่มีใครบอกได้ว่าแมทริกซ์คืออะไร เช่นเดียวกับคำว่ารัก ที่เราจะรู้ซึ้งถึงมันได้ ต่อเมื่อเราได้สัมผัสมันด้วยตัวของเราเอง
And does the commander have a plan for stopping two hundred fifty thousand Sentinels?
A strategy is still being formulated.
มนุษย์เราถ้าใช้ชีวิตด้วยสัญชาตญาณอย่างเดียว คงไม่ดีแน่ แบบที่ท่านผู้บัญชาการล็อก รวบรวมกำลังทั้งหมด เพื่อต่อสู้กับสถานการณ์ที่รุมเร้าเข้ามา อย่างไม่มีแบบแผน
Then I am grateful that it is not up to you.
สภามนตรีจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องได้รับรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับไซออน ก็คือการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนที่เรียกว่า ความรู้สึกตัว
Doors open, beds made. Welcome home.
ร่างกายของเราเป็นเหมือนบ้านที่อยู่อาศัยของจิตใจ ไซออนหมายถึงตัวเรา ทั้งกายและใจของเรา
Although if we did, we'd have to consider what would happen to our lights, our heat, our air.
ระดับวิศวกรรมคืออวัยวะภายในร่างกายของเรา ถ้าลองปิดเครื่องเราจะตายลงทันที ลมหายใจหายไป ความร้อนในตัวเราก็หายไป
I figure I slept the first eleven years of my life, now I'm making up for it.
ท่านมนตรีฮามานแสดงถึงการตื่นขึ้นของจิตใจเรา เป็นนายที่ควบคุมสั่งการไซออนทั้งหมด การฝึกฝนบนเส้นทางสายนี้มีสองขั้นตอน คือกระบวนการล้างความเห็นผิด ตัวอวิชชาครอบงำเราอยู่ ทำให้เรามีความคิดผิดเห็นผิด และแน่นอนที่เราทุกคนย่อมไม่รู้ตัว แต่กระบวนการฝึกฝนจะทำให้เราเกิดปัญญา เห็นตามความเป็นจริงได้ เหมือนกับโหลดสิ่งที่ถูกมาแทนที่เป็นความหมายของชื่อตอน reload ในภาคสองนั่นเอง ความเป็นจริงที่ว่าคืออะไร ในอีกความหมายหนึ่งของตัวละครทรินิตี้ แสดงออกถึงด้านความรัก ในที่นี้ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว แต่เป็นความรักในอัตตาตัวตนของตนเอง neo เลือกประตูไปช่วยทรินิตี้ เพราะถึงแม้จะรู้ความจริงแล้วว่า ตัวตนของมนุษย์นั้นไม่มี แต่ก็ยังปล่อยวางตัวตนไม่ได้ ความจริงนี้ถูกเฉลยโดยสถาปนิก การที่ neo เข้าไปจนถึงตัวของสถาปนิกด้วยความยากลำบาก จึงเป็นจุดไคลแม็กซ์ของภาคสอง สถาปนิกหมายถึงอะไร คนเราปกติทั่วไปจะเคยชินกับการใช้ชีวิตที่จดจ่ออยู่กับสิ่งภายนอกรอบๆตัวเรา สนใจภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยิน สิ่งที่ทำอยู่ คือการอยู่ในโลกแมทริกซ์ที่มอร์เฟสบอกว่า แมทริกซ์อยู่ในทุกๆที่ ผู้แต่งให้ตัวละครสถาปนิกเป็นผู้สร้างแมทริกซ์
If I am the father of the Matrix, she would undoubtedly be its mother.
The Oracle.
สองตัวละครนี้คือสิ่งที่อยู่กันคนละด้าน สถาปนิกอยู่ฝั่งโลกแมทริกซ์ที่หลงไปกับโลกฝันที่เราเข้าใจว่ามันสวยงาม
What do you think I am? Human?
ก็คือมนุษย์เรานี่แหละ เราสร้างโลกแมทริกซ์อย่างที่ไม่รู้ตัว เป็นสถาปนิกออกแบบชีวิตอย่างไม่ลืมหูลืมตา หากเราได้ยินได้ฟังเรื่องราว เริ่มรู้สึกตัวว่ากำลังอยู่ในโลกฝัน และเริ่มอยากออกจากแมทริกซ์ ก็จะพยายามทำสิ่งตรงข้าม หาวิธีออกจากคุกนิรันดรนี้ มาศึกษาเรียนรู้วิธีการต่างๆ กลายเป็นเทพพยากรณ์ผู้หยั่งรู้
There's a difference between knowing the path and walking the path.
แต่การรู้เส้นทางก็ต่างจากการเดินตามทาง ทำให้เทพพยากรณ์ไม่สามารถพูดออกมาได้ว่า neo คือ theone หรือไม่
No one can see beyond a choice they don't understand.
แค่เพียงมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติไม่ใช่หนทาง เราต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเท่านั้น จึงจะไปถึงความหลุดพ้นได้
But that man can't see past any choice.
ในขณะที่ตัวผู้รู้ก็ยังเป็นอวิชชาที่ร้ายกาจที่สุด ทั้งสองจึงเป็นแค่ความสุดโต่งสองด้าน เทพยากรเป็นตัวรู้
I know.
โดยมีผู้ติดตามป้องกันตลอดคือเซเลฟ ตัวละครนี้เมื่อเจอ neo ครั้งแรก ได้ต่อสู้กับ neo เพียงเพื่อให้แน่ใจจึงให้เข้าพบเทพยากร แสดงถึงการปกป้องระมัดระวัง
I protect that which matters most.
ตลอดเส้นทางเราต้องเลือกทางเดิน เปรียบเสมือนเจอทางสองแพร่ง จึงมีตัวละครเซเลฟที่คอยเฝ้าอยู่กับเทพยากร ในการสื่อถึงความระมัดระวังในการปฏิบัติ และเลือกทางจนตลอดสาย สิ่งที่เราปฏิบัติในเบื้องต้น คือการฝึกฝนความรับรู้ จนสามารถรู้ได้ทัน คำว่ารู้ทันก็คือ สติ
Sati, come here, darling.
Yes, Papa.
She promised she would look after Sati after we said goodbye.
คือให้ฝึกตัวผู้รู้ให้รู้ได้ทัน โดยมีเซเลฟคอยปกป้องตลอด
Look, look!
Did you do that?
บ่งบอกถึงว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง บนเส้นทางแห่งความหลุดพ้น เพื่อไปให้ถึงที่สุดบนเส้นทางสายนี้ มนุษย์หวงแหนในความมีตัวตนอย่างเหนียวแน่น จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลดปล่อยตัวเอง ทำให้ยังต้องฝึกฝนต่อ เพื่อให้หลุดจากความยึดถือในตัวในตนนี้ และเกิดกระบวนการล้างกิเลสต่อไป เป็นอีกขั้นของการฝึกในภาคสามที่ชื่อ Revolution ปฏิวัติตัวตนจนได้รับอิสระในที่สุด จุดที่เป็นเคล็ดลับของการปฏิบัติก็มีอยู่หลายจุด โดยผู้แต่งจะใช้สัญลักษณ์เป็น The Key เราจะเห็นหลายฉากที่ผู้แต่งเน้นภาพของกุญแจ ทั้งในเรื่องหลักและในหนังสั้น แต่ละจุดคือเคล็ดลับสำคัญ รวมทั้งตัวละคร The Key Maker ตัวนี้บอกสิ่งที่สำคัญมาก จึงให้มีบทบาทเป็นหนึ่งตัวละคร ที่ neo ต้องบุกเข้าไปชิงตัว เคล็ดลับสำคัญนี้คืออะไร ติดตามต่อได้ในคลิปต่อไป
I only hope we understand that reason before it's too late.